ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาพามาเที่ยวแวะนอนเวนนะครับ อยู่คาเฟ่อยู่บ้านนาบัว จังหวัดสกลนครนะครับ นี่ก็เป็นคาเฟ่หม้องกินกาแฟนะครับ ย่างเข้ามาก็สิเป็น อันนี้เจ้าของร้านนะครับ เจ้าของร้าน สวัสดีครับ มีที่นั่งเนาะครับเนาะ อันนี้น่าจะเป็นต้นไม้แลนด์มาร์คเพิ่น มีหม้องนั่งอยู่รอบๆ ครับ บรรยากาศดี มื้อนี้มีฝนตกครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 2 มีนาครับ มีช่วงพายุเข้าพอดี อากาศดีครับ ฝนตก อากาศเย็นๆ ครับ มื้อนี้ครับ เข้ามาตอน 10 โมงก็เลยบ่ค่อยมีคนครับ พอดีครับ อันนี้ก็เป็นคลิปรีวิวคลิปแรกนะครับเนาะ คลิปแรกก็สิเขินๆ แหน่เนาะครับเนาะ อย่าว่ากันเนาะครับ อันนี้ก็จะเป็นหม้องคาเฟ่ครับ เป็นสองหลัง หลังนั้นสิเป็นหม้องเฮ็ดกาแฟ หลังนี้สิเป็นหม้องนั่งครับ ไปขึ้นไปเบิ่งเทิงๆ กันครับ อันนี้ก็สิเป็นทางย่างถ่ายรูปนะครับ มีต้นม่อนอยู่สองข้างทาง งามครับ งาม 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 อันก็จะเป็นป่าข้าวโพดครับ ขึ้นมานี่สิเป็นทางย่างไม้นะครับ มีผู้สาวถ่าต้อนรับอยู่ครับ มีแต่คนเป็นตาแพงครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตรีวิวหน่อยนะครับ งาม งาม งามหลาย อันนี้ก็จะเป็นนโยบายการป้องกันโควิด อันนี้ที่วางรองเท้าเพิ่นครับ วัสดุเพิ่นก็จะเป็นไม้เนาะครับ เป็นไม้เก่าเนาะ งามครับ มันเข้ากับบรรยากาศเนาะครับ เดี๋ยวย่างเบิ่งทางหลังสักก่อน อันนี้ด้านหลังนะครับ วิวด้านหลังนี่ครับ โอ้ย เหมาะขนาดครับ สวยขนาด เหมาะแก่การมานั่งชมวิวครับ ข้างหลังก็จะเป็นวิวทุ่งนาธรรมดาทั่วไปครับ แต่มันเบิ่งแล้วมันเฮ็ดให้สบายใจนะครับ มันเวิ้งว้าง มันรู้สึกโล่งนะครับ มีงัวมีควายทั่วไป อันนี้ก็จะมีชิงช้าครับ ข้างล่างเนี่ยน่าจะเป็นหนองบัวครับ เพิ่นกำลังปลูกบัว สองหนองครับ พอดีฝนตกใส่พอดีครับ ก็น่าจะเหมาะให้เพิ่น อันนี้น่าจะเป็นทางย่างไปหม้องเฮ็ดแนวกินบ่ครับ บ่แน่ใจ เข้าไปเบิ่งข้างในเนาะครับ วัสดุเพิ่นนี่เป็นโปร่งแสงครับ ก็เลยเฮ็ดให้มีแสงเข้ามาได้ง่ายครับ
พ่อลงไปทำ
อ้าว จะไปไหนครับ จะไปไหนครับ
ก็อยากไปหาพ่อ
ข้างในก็สิเป็นพื้นไม้เนาะครับเนาะ เข้ากับบรรยากาศทุ่งนา แล้วก็ใช้แสงธรรมชาติครับ มันเป็นวัสดุโปร่งแสงแต่ว่าเป็นพลาสติกเนาะครับ รู้สึกว่าเพิ่นสิเลือกใช้วัสดุที่ โอ้ ก็ถือว่าบ่แพงนะครับ แต่ว่าก็บ่รู้ราคานำเพิ่นนะครับ แต่ว่ามันดูดีนะครับ ดูเรียบง่าย นี่เก้าอี้น่าจะเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่น
ไป
เป็นยังไงครับ ของอร่อยไหมครับ ใช้ได้ไหมครับ
ได้
จะมาอีกไหมครับ ถ้ามีเงิน
มา มา
มา มาแล้วครับ โอ้ ชอบอะไรบ้างครับวันนี้
เพราะอาหารอร่อย
ชอบ วันนี้สั่งอะไรมาบ้างครับ
สั่งอะไรไป
โอ้ อันนี้ก็ หน้าตาตอนแรกมันสวยอยู่ครับ แต่ตอนนี้มันเริ่มเละแล้วนะครับ โอ้ มีเฟรนช์ฟรายด้วย อันนี้มีชาด้วย ต้นไม้เพิ่นก็พอดีครับ เป็นตาแพงออดเตาะอยู่น้อยๆ มื้อนี้ผมสั่งลาเต้ฮ้อนไปครับ แซ่บอยู่ครับ อันนี้ก็เป็นโต๊ะนะครับ โต๊ะใหม่ ร้านเป็นร้านใหม่อยู่ครับ งาม ข้างบนเพิ่นที่เป็นหลอดไฟสานไม้ไผ่ครับ ข้างบนเป็นไม้อัด แต่ว่าเหมือนธรรมดาแต่สวยครับ สวย วิวข้างหลังก็เป็นไม้ไผ่ธรรมดาครับ เอามาเฮ็ดรู้สึกว่าเฮ็ดให้มันงามได้ดีเลยครับ เข้ากับบรรยากาศขนาด
ระวัง ระวัง
อันนี้คือแวะนอนเวนคาเฟ่ครับ
น้องปันนะสกปรกเลย
แวะนอนเวนคาเฟ่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิรีวิวสั้นๆ แค่นี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ